ช่วงนี้ครับกระแสรถยนต์พลังงานไฟฟ้าล้วน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับโอ้โหล้วนแต่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในประเทศไทยนะวันนี้ครับมีรถแบรนด์ BYD รุ่น Atto สาม ครับนำเข้ามาตกแต่งที่ร้านเราครับ J S Racing Wheels ครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง J S Racing Wheels ครับผมโน้ตครับร้าน J S Racing Wheels ครับช่วงนี้ครับกระแสรถยนต์พลังงานไฟฟ้าหลายค่ายออกรุ่นใหม่กันรัวๆเลยแล้วที่สำคัญครับทรวดทรง body เนี่ยสวยนะรถยนต์พลังงานไฟฟ้าเนี่ยสวยนะครับที่สำคัญครับแหมมันประหยัดนะครับมันเหมาะกับสถานการณ์น้ำมันแพงแบบนี้รถยนต์ไฟฟ้าเหมาะเป็นอย่างมากนะครับผมยิ่งใครบางคนที่ใช้งานในเมืองเดินทางในเมืองเหมาะสมมากๆนะครับผมวันนี้ครับมีลูกค้าครับไว้วางใจครับนำรถแบรนด์ BYD ในรหัสรุ่น Atto สาม ครับลูกค้าเพิ่งรับรถมาเลยนะครับผมนำเข้ามาตกแต่งที่ร้านเราครับ J S Racing Wheels ครับหลายๆคนเคยถามผมนะว่ารถยนต์พลังงานไฟฟ้าล้วน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะตกแต่งได้เหมือนรถยนต์ที่ใช้พลังงานน้ำมันไหมผมบอกอย่างนี้นะครับรถยนต์ที่ใช้พลังงานไฟฟ้าเนี่ยมันจะมีแค่เครื่องยนต์ที่เปลี่ยนไปแต่ระบบช่วงล่างล้อยางระบบเบรกมันยังใช้เหมือนรถยนต์ที่ใช้พลังงานน้ำมันเหมือนเดิมเลยนะครับเพราะฉะนั้นตกแต่งได้อาทิเช่นโช้คหรือล้อยางชุดใหม่ BYD ATTO สาม คันนี้เลือกล้อชุดใหม่นะครับแทนชุดเก่านะครับเพราะเจ้าของรถบอกว่าล้อชุดเก่าเนี่ยมันดูธรรมดาไปหน่อยอยากจะเปลี่ยนล้อชุดใหม่ให้มันดูสวยขึ้นให้มันมีสง่ามากขึ้นต้องบอกก่อนนะครับด้วยค่าดุมล้อ พี ซี ดี นะครับของ BYD เนี่ยจะเป็น ห้า รู หนึ่งร้อยสิบสี่ ซึ่งสามารถใส่ล้อทั่วไปได้เลยนะครับในล้อที่ลูกค้าเลือกไว้นะครับเป็น G โฟร์ จี เอฟ ศูนย์สอง ครับขอบ ยี่สิบ กว้าง แปด นิ้วครึ่งทั้ง สี่ ล้อเลยมาในสีผมเรียกสีง่ายๆเลยนะเทากันเมทัลลิกเงาขอบโพลิสขอบเงาล้อตัวนี้เป็นกระบวนการผลิตแบบ Flow Forming เป็นล้อ สอง ชิ้นนะครับล้อ สอง ชิ้นเนี่ยได้มิติที่มันสวยงามนะครับเพราะว่าการดีไซน์ล้อ สอง ชิ้นเนี่ยมันสามารถทำให้ก้านอ่อนช้อยทำให้ก้านเพียวบางได้เพราะว่าการทำล้อ สอง ชิ้นมันจะประกอบเข้าที่หน้าก้านนะครับแล้วตัววงล้อประกอบเข้าด้วยกันเลยทำให้ได้ล้อที่มีมิติสวยงามดูลึกกว่าล้อชิ้นเดียวนะครับ ซึ่งใส่กับรถเนี่ยโอ้โหสวยนะดูลงตัวแบบ ดูสวยเลยอะครับรถดูมีความมีโดดเด่นดูมีสง่ามากขึ้นคันนี้ครับเลือกใช้ยาง Nexen เอส ยู หนึ่งสองสี่ห้า สี่สิบ ยี่สิบ ครับเป็นยางแบรนด์จากประเทศเกาหลียางเนี่ยสำหรับรถยนต์พลังงานไฟฟ้าล้วน ร้อย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมจะแนะนำอย่างนี้ ควรใช้ยางที่เป็นดอก comfort นะครับที่เป็นดอกละเอียดที่เงียบเพราะอะไรนะครับเพราะรถยนต์พลังงานไฟฟ้าเนี่ยมันไม่มีเสียงของการสันดาปของเครื่องยนต์เรียกง่ายว่าไม่มีเสียงเครื่องยนต์ตัวรถมันจะเงียบมากถ้าเราไปใช้ยางที่มันเป็นสปอร์ตถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้แต่อาจจะทำให้สุนทรียภาพในการขับขี่ลดน้อยลงมันจะมีเสียงรบกวนของยางเข้ามาแต่แล้วแต่นะครับสำหรับบางคนที่เน้น performance ก็ใช้ยางสปอร์ตได้สนนราคานะครับในล้อชุดนี้เซตนี้เป็นล้อแบบตรงรุ่นนะไม่มีการดัดแปลงใดๆทั้งสิ้นนะครับแล้วก็ไม่ติดซุ้มด้วยเลี้ยวไม่ติดด้วยนะฮะในราคาล้อเปล่าขอบยี่สิบกว้างแปดนิ้วครึ่งทั้งสี่ล้อเนี่ยตอนนี้ราคาโปรโมชั่นอยู่ที่ชุดละ หกหมื่นสี่พัน บาทไม่รวมยางนะครับก็ทางร้านก็จะมีราคาโปรโมชั่นพร้อมยางมากมายเลยนะครับยังไงโทรมาสอบถามที่ร้านได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะบอกเบอร์โทรผมให้นะครับเบอร์โทรผมครับ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง เจ็ด ห้า สอง แปด ศูนย์ หก ครับผมและช่องทางการติดต่อทางร้านเรานะฮะก็จะมีสแกน คิว อาร์ Code ทางด้านนี้ไว้ให้เลยครับลูกค้าสามารถสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยก็จะเข้าไปที่ ไลน์ แอดของทางเราครับจะมีทีมงานแอดมินคอยแชทตอบลูกค้าทุกคำถามนะครับผมหรือเข้าไปที่เพจ Facebook ร้านครับ J S Racing Wheels ได้เลยนะครับผมก็เห็นไหมครับรถยนต์พลังงานไฟฟ้าเนี่ยก็สามารถตกแต่งให้มันดูสวยงามไม่แพ้รถน้ำมันเลยถ้า เอฟ ซี Fanpage ท่านไหนนะครับดูคลิปนี้แล้วนะครับชื่นชอบในผลงานของเรานะครับอย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผมยังไงคลิปนี้ อี พี นี้ผมลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ